แหงนไปดูเวลา ตีสามจะครึ่ง ก็ ก่อนหน้านี้หลายนัดเวลาเตะตีสามผมก็นอนหลับเพราะคิดว่าเนี่ยแม่งไม่มีประโยชน์อะไรที่จะตื่นขึ้นมาดูวันนี้ก็อ่ะโอเค นอนเร็วตื่นขึ้นมาดูซะหน่อย แล้วดูแม่งเล่นดิแมนยู ครึ่งแรกจบไป 2-2 กับอิปสวิชทาวน์นะฮะ ดูแล้วท้อใจว่ะ อย่าหาว่า มาบ่นเลยนะคือแบบแม่งอดไม่ได้จริงคือแบบ ผมรู้สึก ผมเชียร์แมนยูมานานนะ ผมดูแมนยูแล้วท้อใจมากเลยเกมเนี้ย เป็นอีกหนึ่งนัดจริงๆท้อใจมาหลายนัดแล้วนะ แม่งดูจนท้อมากเลยตอนนี้ โอ้ โดนขึ้นนำก่อน แบบ ความผิดพลาดที่ อีกแล้วคือเรียกได้ว่ามันนับไม่ถ้วนดีกว่า การเสียประตูของ Nohn United คือมันเป็นการเสียประตูที่แบบแม่งเสียประตูแบบผิดพลาดกันเองแบบนับไม่ถ้วนดีกว่า อย่าถามว่ากี่ครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่าเหี้ยกูแบบ ดูจนท้อ ดูไปแล้วแบบก็เหนื่อยใจแบบโอ้โหเฮ้ยกูดูอะไรอยู่วะเนี่ย ไม่แปลกเลยที่แม่งอยู่ท้ายตารางไม่แปลกเลยที่มึงต้องมา ลุ้นหนีตกชั้นอย่างเงี้ย เอาเป็นว่า ตัวผู้เล่นน่ะวันนี้มันก็ดูโอเคนะที่ส่งลงสนามมา ไม่ได้ดูแย่นะ ไอโอนาน่าเป็นโกใช่ไหมเซนเตอร์ก็3ตัวโยโรเดลิกแม็กควายคู่กลางก็อูกาเต้บรูโน่ วิงสองฝั่งดาโลลูกลักอยู่ขวาซ้ายก็ดอกู ด้านหน้าก็มีเซิร์กซี่กานาโชแล้วก็ สากฮอยลุนอยู่ด้านหน้า10 กว่านาทีแรกอ่ะจริงๆแมนยู ไม่ได้เล่นเหนือกว่าอิปสวิชทาวน์เลยนะ คืออิปสวิชแม่งดันขึ้นสูง แมนยูก็เหมือนเดิม เคาะบอล ซ้ายขวาซ้ายขวา ขึ้นหน้าไม่ได้คือหลัง คือคิดดูอ่ะ แทบจะทั้งครึ่งแรกบรูโน่กูแบบ กูต้องมานั่งล้วงบอลต่ำคอยเปิด บอลให้ เดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นไอ้เหี้ยทำไมแมนยูมึงพึ่งแต่บรูโน่อยู่คนเดียววะผมก็ไม่เข้าใจ และลูกที่เสียประตูลูกแรก คือ จังหวะนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะมีอะไรนะอ่ะแม่งอิปสวิชแม่งโยนบอลขึ้นมาไอ้ดอกู มองบอลอย่างเดียวปุ๊บ คือจังหวะมันอยู่ที่กรอบเขตโทษ แล้วดอกูผมก็โอเคผมก็เข้าใจว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะคืนหลัง ให้กับไอโอนาน่านั่นแหละเพราะว่าจังหวะนั้นแม่งมีแค่ไอดอกูแม่งมีไอ ฟิโลจีนเนี่ย แล้วก็มีโอนาน่าซึ่งผมเอาแล้วมึงไอโอนาน่าแม่งวิ่งตุ๊ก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 มา ในใจก็คิด มึงอย่าสื่อสารกันผิดพลาดนะแล้วแม่งก็เกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆ ไอ้ดอกูส่งคืนไปปุ๊บไอโอนาน่าแม่งวิ่งสวนขึ้นมา ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายแล้วก็สุดท้าย แม่งกลายเป็นส่งบอลให้ไอ้ฟิโลจีนยิงแบบโล่งๆ 1-0 โอ้ยเหี้ยอีกแล้ว แม่งเสียเร็วไม่พอเสียแบบโง่ๆเสียแบบ บัฟฟาโล อีกแล้ว ดู ตื่นมาดูตอน 2:30 นะที่เดี๋ยวตอนเช้าไม่ต้องไปทำงานต่อกูต้องตื่นมานั่งดูแมนยูแม่งเสียประตูแบบนี้อีกแล้ว โดนนำไปก่อน ถามว่าก่อนที่จะได้ประตูตีเสมอเนี่ยแมนยูแม่งมีลุ้นอะไรไหม จังหวะการลุ้นแบบ open play แมนยูก็ไม่ได้มีเยอะนะการขึ้นเกมมันมีช่วงหนึ่งที่เขาโชว์สถิติขึ้นมาแม่งชัดเจนเลยว่าแมนยูอ่ะขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายเยอะ อย่างน้อยไอ้ดอกูไอ้ โอนาน่า ไอโอนาน่าเนี่ยจริงลูกแรกนะผม ไอ้ดอกูก็น่าเขกกระโหลกแต่ไอ้คนที่น่าเขกกระโหลกมากกว่าคือโอนาน่าเฮียมึงอย่ารีบออกมาน้ำหอกเลย สั่งเพื่อนยังไงแบบเพื่อนไม่ได้ยินอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่านั่นคือจังหวะแรกที่เสียประตูคือพอเสียประตูไปแล้ว เกม open play แมนยูมันก็ไม่ได้ว่าดีฮอยลุนก็ยังเก็บบอลไม่ได้เหมือนเดิมบอลก็ไปไม่ถึงเหมือนเดิม เซิร์กซี่ก็ดีจังหวะในการเชื่อมเกมในหลายๆจังหวะก็ดูดีแต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้มาก เกมฝั่งซ้ายขึ้นเยอะดอกู กานาโช บูโน่เหมือนเดิมไปทุกที่ต้องไปช่วย เกม อย่างที่บอกก่อนที่ไปถึงลูกประตูตีเสมอนะอย่างที่บอกเกมมาทางฝั่งซ้ายเยอะฝั่งขวาเหรอมีจังหวะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแม่งติดตาผมมากเลยเกมในครึ่งแรก บอลแม่งไปถึงเดโก้ดาโล แมนยูจังหวะนั้นแม่งบุกเลยนะแม่งเลี้ยงตัดเข้าในแล้วแม่งคืน ไอ้เหี้ยแม่งคืนบอลไปให้อิปสวิชทาวน์ผมงงมากเลยมึงยังไงเนี่ย โอ้โห คือแบบมีหน้าเกมถึงไม่ไปขึ้นฝั่งขวา ขนาดไอ้อูกาเต้ที่ต้องเล่นเป็นกลางรับแม่งยังต้องถ่างไปเล่นขวาดันไอ้ดาโลขึ้นไปหน้าไม่ได้มีประโยชน์หาอะไรเลย โอเค และ2ลูกที่แมนยูมาแซงนำได้ก็ลูกแรกก็ ลูกฟรีคิกได้ทางฝั่งซ้ายโยนเข้าไป ไอ้มอลซี่มง เข้าประตูตัวเองไป 1-1 ผมคิดจะอ่ะโอเค open play ไม่ได้อย่างน้อยอ่ะตีเสมอได้เอาโมเมนตัมกลับมาก็ยังดี คือตอนที่ตีเสมอได้ปุ๊บก็ดูแมนยูคึกคักดีนะ ครองบอลได้อยู่ฝั่งเดียวซะเป็นส่วนใหญ่เลยแหละ อิปสวิชแทบจะไม่ได้บอลเลยในช่วงเวลานั้น แล้วก็มาได้ประตูที่2ฮะจากเตะมุมที่บรูโน่ก็ โยนเข้าไป คือพอลูกนิ่งวันนี้ แท็กติกเดียวเลยของแมนยูก็คือเปิดไปให้แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยมง มีลูกนึงก่อนหน้านี้ก็มงไปเข้ามือไอ้ โกของอิปสวิชทาวน์ฮะจังหวะก่อนหน้านั้นอ่ะโอเคจังหวะที่ได้ประตูก็โยนไปปุ๊บมงมา ติดเซฟไอ้ดาโลยิงซ้ำปุ๊บก็สุดท้ายเป็น โกเขาปัดได้มาเข้าทางเดลิกยิงเสย ตาข่ายเข้าไป 2-1 ผมคิด เอาวะเฮียอย่างน้อยก็ open play มึงทำหาอะไรกันไม่ได้เลย set piece set play มึงทำประตูได้แซงนำได้ยังพอใจชื้นขึ้นมาได้ปุ๊บโดนใบแดง คือพอภาพช้ามัน play มาจังหวะนั้นมันก็ คือไงมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะคือแบบเปิด ปุ่มสตาร์ทแล้วก็เสียบไอ้ดอกูเสียบไอ้ คือจังหวะความตั้งใจผมเข้าใจที่จะเสียบสกัดบอลออกไปนะแต่มันก็ไปเข้าเท้าของไอ้โอมารีฮัชชินสันไงที่ยืดขามาพอดีก็สุดท้ายโดนใบแดง โดนใบแดงปุ๊บเปลี่ยนตัว แม่งถอดกานาโชออก คือสถิติในครึ่งแรกอันนี้ผมพูดจากณวินาทีนั้นก่อนก็คือผมรู้สึกว่า เหี้ยอะไรครับ มึงเอากานาโชออก ทำไม <laughs> ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย โอเคเข้าใจว่าเสียแบ็กซ้ายไปปุ๊บ ก็ส่ง เอากานาโชออกแล้ว สลับเอาไอ้ดาโลลงมาแล้วเอามัสลาวีไปเล่นเป็น วิงขวาแทนก็คือยังคงมีกองหลัง3ตัวเหมือนเดิม คือกองหลังยังมี3ตัวเซนเตอร์3ตัวแล้ววิงแบ็ก2ตัวเหมือนเดิมแล้วแมนยูที่มีกองหลังเยอะแยะมากมายมึงเสียประตูที่2ผมก็งงเหมือนกันอิปสวิชแม่งก็เปิดบอลไปหน้าโก เฮียแม่งมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ แม่งมีไอเลียมดีแลบอยู่คนเดียวแมนยูแม่งเสื้อแดงเต็มเลยในกรอบเขตโทษ คือโอนาน่าจังหวะโอเคมันอาจจะเสียจริง มึงไม่พุ่งให้มันไปหน่อยว่ามันไม่ได้แบบบอลไกลตัวมึงเลยอ่ะ แล้วบอลมันก็ เลี้ยวโค้งเข้าประตูไปกูนี่แบบโอ้โห แม่งกูจะทำสีหน้ายังไงดีวะ แม่งเสียประตูอย่างนี้อีกแล้วไอ้ประตูแรกก็ เสียแบบไม่น่าเสียไอ้ประตูที่สองก็เสียแบบไม่น่าเสีย กลายเป็นว่าจบ 2-2 และเหลือ10ตัว จะรอดูในครึ่งหลังนี่มันจะรอดยังไงวะเนี่ย ที่ต้องพูดอย่างนี้คือที่ต้องพูดว่ามันจะรอดยังไงคือพอดูในครึ่งแรกอ่ะ2ประตูที่ได้มาคือ set play ลูกนิ่ง มี11ตัว open play มึงยังทำไม่ได้และนี่เหลือ10ตัว ไอ้กานาโช ก็ถูกเปลี่ยนออกไปอีกทั้งที่เกมแม่งขึ้นทางฝั่งซ้าย กองหลังมีอยู่5ตัวมึงยังเสียประตู ผู้รักษาประตูที่ควรจะเป็นประการด่านสุดท้ายที่แม่งจะต้องไว้วางใจให้แบบว่าไอ้เหี้ย อุ่นใจได้เมื่อมีมึงกลายเป็นว่าแม่งไม่ใช่แบบนั้น แล้วจะยังไงต่อเนี่ยในครึ่งหลัง ก็ รอดูแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงกองหน้าสากกระเบือก็ยังทำอะไรไม่ได้ ตัวริมเส้นที่กระชากไอ้ดอกูก็โดนใบแดงไปแล้วไอ้กานาโชก็ถูกเปลี่ยนตัวไปแล้วเหลือใครเหลือบรูโน่เหรอ เซิร์ซี่เก็บบอลได้แต่ speed ไม่เร็ว ด้านขวา มาซาวีจะขึ้นเหรอมาซาวีต้องขึ้นแล้วนะ ด้านซ้ายเดโกดาโลจะเป็นยังไงเหรอกับเกมลุกผมก็ยังไม่คิดว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นอาจจะดีขึ้นก็ได้นะอันนี้ผมจะคิดไปเองจาก มุมมองในครึ่งแรกที่เห็นไปนะ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันในครึ่งหลังดีกว่านะฮะก็ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆไม่คิดว่าจะตื่นขึ้นมาดูกันเยอะอ่ะเดี๋ยวถ้า ครึ่งหลัง ผมคงไม่หนีหลับไปก่อนนะก็ถ้ายังไม่หนีกันไปไหนนะก็เดี๋ยวครึ่งหลังมาเจอกันใหม่ครับตอนนี้ไปดูครึ่งหลังไปดูเกมในครึ่งหลังก่อนเดี๋ยวจบเกมมาพบกันครับ